สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานำ karaduwa แล้วก็ watapath นะคะ เป็นภาษาสิงหลทั้งคู่เลยนะคะ นั่นก็คือเจดีย์แล้วก็พัดลังกานะคะ นี่เป็นเจดีย์นะคะ แต่ว่าเป็นเจดีย์ในรูปทรงระฆังคว่ำในรูปแบบเก้งเกลี้ยง ไม่ได้ประดับตกแต่ง แต่ว่ามีความคลาสสิกมากเลยนะคะ รวมถึงด้านหลังนี้ก็เป็นพัดลังกานะคะ เป็นพัดตอกลายตีมือด้วยงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวไปพร้อมกันนะคะสำหรับ karaduwa นี้นะคะก็คือเป็นงานแบบเกลี้ยงๆเป็นงานทองเหลืองนะคะ เป็นฝาครอบบิดเกลียวความสูงอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยทองเหลืองจากช่างลังกาทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็คือนำเข้ามาจากประเทศศรีลังกา ด้านบนนะคะ นี่ก็คือเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ เขาจะประดับไปด้วยควอตซ์เจลไนควอตซ์ธรรมชาตินะคะ แต่เราก็ยังมีกิมมิกเล่นด้านในนะคะ ก็จะมีการปักเลื่อมให้เกิดความสวยงามเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ ควรค่าแก่การน้อมถวายบูชายิ่งนักเลยนะคะ เรามาดูตรงภาชนะบรรจุนะคะ ภาชนะบรรจุนี่คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นภาชนะบัวนะคะ ก็ออกแบบสวยงามมากนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า นี่ก็คือเป็นภาชนะบรรจุพระบรมธาตุ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ออกแบบตกแต่งปักด้วยเลื่อม แล้วก็บุด้วยผ้าสีทองนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็มีพระอบน้อยๆนะคะ มีฝาครอบปิดไว้ ก็ทรงคุณค่าแด่การน้อมถวายนะคะ บูชายิ่งนักเลยนะคะ ตัวฐานตรงนี้ก็อยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะงดงามทรงคุณค่านี่ก็คือเป็นงานทองเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ และด้านหลังนี้นะคะก็คือเป็นพัดนะคะ พัดดีนะคะ เป็นพัดตอกลายตีมือนะคะ เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะนำออกมานะคะ ความสูงของพัดนี้อยู่ที่นี่ค่ะ สิบเก้า นิ้วนะคะ อ่าเป็นงานใช้เวลาในการทำนะคะ คือต้องทางช่างลังกานะคะ ส่งคลิปมาให้ คือต้องตอกลายแต่ละอันนี่คือแบบใช้เวลาตอกลายเป็นพันๆครั้งนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นลายตอกลายเป็นด้านหลังก็เรียบร้อยเลยนะคะ สวยงามนะคะ น้ำหนักก็หนักมากเลยนะคะ หนึ่งกิโลกรัมกว่า นี่ เราจะมอบพร้อมไปกับขาตั้งให้นะคะ สำหรับเซตของพัดอ่า โอเค ส่วนตัว เจ ดี ท่านใดที่สนใจทั้งเซตนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงราคาไว้นะคะ ก็ดูรายละเอียดจากราคาได้เลยนะคะ งดงามทรงคุณค่ามากเลยค่ะ สำหรับงานขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยทองเหลืองจากประเทศศรีลังกานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ